สิ่งลี้ลับหรืออุบัติเหตุกับตำนานอาถรรพ์สะพานห้วยตองจังหวัดเพชรบูรณ์ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญแพร่สะพัดไปทั่วโลกออนไลน์เมื่อมีรถทัวร์โดยสารประจำทางสายขอนแก่นเชียงรายคันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกสะพานห้วยตองจนมีคนเสียชีวิตเกือบทั้งหมดสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมากและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณนั้นบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นมีคนขับรถหลับในแล้วเสียหลักตกลงข้างทางบ้างมีคนตัดสินใจมาจบชีวิตของตัวเองที่สะพานแห่งนี้บ้างจนกลายเป็นคำล่ำลือต่อๆกันมาว่าวิญญาณตัวตายตัวแทนและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้ไปเที่ยวที่ภาคเหนือและระหว่างทางขากลับพวกเขาก็ได้แวะถ่ายรูปที่สะพานห้วยตองแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ต้องมีสีหน้าตกใจเป็นอย่างมากเพราะเมื่อเปิดดูรูปภาพสิ่งที่อยู่ในรูปภาพนั้นเป็นวิญญาณของหญิงคนหนึ่งแต่งกายชุดสีขาวยืนอยู่ที่ต่อหม้อของสะพานทำให้พวกเขาถึงกับขนลุกซู่และต้องรีบไปทำบุญที่วัดในวันรุ่งขึ้นทันที